ในความมืดมิดที่สายตามองไม่เห็น อยากจะเป็นแสงที่ส่องเล็กๆจุดหนึ่งให้เธอได้เดินตามมา จะเป็นความรักเพื่อให้เธอได้พึ่งพา
ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันแค่เรารักกันอยู่
เปล่าค่ะ
จะสู้เพื่อเธอทุกอย่าง
ฉันก็แค่แปลกใจ ไม่คิดว่าผู้ชายสายบู๊อย่างคุณน่ะจะโรแมนติกเป็นด้วย
ผมก็แค่คิดว่าแสงเทียนเนี่ยน่าจะทำให้คุณหายกลัวความมืด แล้วก็ผู้หญิงน่าจะชอบกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหย คือ ผมคิดว่าคุณน่าจะยังกลัวอยู่ไม่กล้านอนคนเดียวก็เลยถือวิสาสะ มาจัดที่นอนให้คุณ แต่คุณนอนให้สบายใจได้เลยนะเพราะว่าผมสร้างอาณาเขตแดนกันไว้ให้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฉันช่วย
คุณหย่อนไปนะ
ค่ะ
ค่อยๆ
จะส่งให้เธอได้เดินก้าวไป ด้วยแสงสว่างแห่งรักของฉันจะดูแลเธออย่างดี จะโอบล้อมเธอด้วยดวงใจฉันที่มี ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอคนเดียว
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
นี่ผมนึกว่าผู้หญิงอย่างคุณจะเซกู๊ดไนท์ซะอีก
ฉันชอบคำนี้มากกว่ามันคลาสสิก ขออนุญาตนอนก่อนนะคะ
กอดใจตัวเองมานานก่อกำแพงในใจมากมายคงเป็นผลจากคนใจร้ายที่เคยเข้ามา แต่ใจยังคงมีหวัง แม้อีกใจยังคงระวัง ถ้าต้องให้ใจไปอีกครั้งไม่อยากแลกคืนเป็นน้ำตา ทุกความพอดีมันมีเวลาของมัน เพราะว่าเข้าใจจึงยังไม่ยอมหมดหวัง ให้เวลาเป็นคนจะสั่ง คงมีใครใครคนนั้นที่ตามหา
คงมีใจที่ตอบรับฉันกลับมา คงมีใครสักคนที่ยังมองหารักเธอ
เหมือนฉันอยู่
เหมือนฉันอยู่ เพราะยังรู้และเชื่อเสมอว่าจะเจอ เธอที่จะมาเป็นโลกทั้งใบ